ไหนทุกคนนะคะ ลองเอามือไขว้หลังสองข้างเทียบกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ไม่เท่ากัน มีข้างใดข้างนึงได้ต่ำกว่าเนี่ย แสดงว่าคุณอาจจะมีภาวะข้อไหล่ติดก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ The Move Club คลินิกกายภาพบำบัดกลับมาอีกแล้วนะคะ ไหนทุกคนนะคะ ลองเอามือไขว้หลังสองข้างเทียบกันดูนะคะ ได้สูงเท่ากันไหมคะสองข้าง ทีนี้ลองเอามือพาดด้านหลังต้นคอ ดูสองข้างนะคะว่าได้เท่ากันไหม ถ้าเกิดว่าได้ไม่เท่ากัน มีข้างใดข้างนึงได้ต่ำกว่าเนี่ย แสดงว่าคุณอาจจะมีภาวะข้อไหล่ติดก็ได้นะคะ ปัจจุบันนะคะเรายังไม่ทราบสาเหตุของโรคไหล่ติดอย่างแน่ชัดค่ะ แต่ว่าโรคนี้เนี่ยจะเกิดได้กับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ซึ่งจะเกิดอยู่ในช่วงอายุระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบ ปีค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีโรคเบาหวาน ไทรอยด์หรือว่าโรคหัวใจร่วมด้วยนะคะ ก็จะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะข้อไหล่ติดได้มากขึ้นเหมือนกันค่ะ อาการไหล่ติดนะคะจะมีทั้งหมดสี่ขั้นค่ะ ขั้นแรกนะคะก็คือมีอาการเจ็บแต่ว่ายังไม่มีอาการข้อติดนะคะ ขั้นที่สองเนี่ยมีทั้งอาการเจ็บแล้วก็ข้อติดร่วมกัน ส่วนขั้นที่สามเนี่ยคือมีแต่ข้อติดนะคะ ไม่มีอาการเจ็บ และขั้นที่สี่ก็คืออาการโดยรวมทั้งหมดจะดีขึ้น ซึ่งทั้งหมดนะคะจะใช้เวลาประมาณสองปีหรือว่ายี่สิบสี่เดือนค่ะ คราวนี้นะคะทุกคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องรักษาก็ได้สิ คำตอบนะคะก็คืออาการอาจจะดีขึ้นภายในสองปีค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราได้รับการรักษาที่เหมาะสม อาการเนี่ยอาจจะดีขึ้นเร็วกว่านี้ หรือว่าป้องกันการกลับมาเกิดซ้ำอีกก็ได้ค่ะ นอกจากการใช้เครื่องมือแล้วนะคะ หรือว่าการดัดดึงข้อต่อต่างๆเนี่ยเราก็มีวิธีการออกกำลังกายง่ายๆมาฝากทุกท่านด้วยนะคะ ท่าแรกเนี่ยก็คือยกแขนขึ้นหมุนแขนออก มองไปที่แขนของเราค่ะ ยกขึ้น ยกลงหมุนแขนเข้า ยกขึ้น หมุนแขนออก ยกลง หมุนแขนเข้า นี่เป็นท่าแรกนะคะ ต่อมาท่าที่สองนะคะ เราจะใช้ยางยืดออกกำลังกายเพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อบริเวณรอบข้อไหล่และก็สะบักนะคะ โดยเราจะพันไว้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ตั้งแขนเอาไว้ตรงๆ จากนั้นหมุนแขนออกดึงยางยืด แล้วก็ปล่อยกลับมา นับหนึ่ง หมุนแขนออก ปล่อยกลับมา นับสอง ประมาณนี้นะคะ เป็นท่ายืด ทีนี้นะคะ เรามาลองดูเรื่องการรักษาทางกายภาพบ้างดีกว่านะคะ นอกจากมีการทานยา แก้ปวด แก้อักเสบ หรือว่าการรักษาทางการแพทย์นะคะ กายภาพอย่างเราเราเนี่ยก็มีการช่วยโดยใช้เครื่องมือต่างๆค่ะ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่อง shock wave นะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องเลเซอร์ค่ะ แล้วก็เครื่องนี้เนี่ยจะเป็นอัลตราซาวด์นะคะ นอกจากนี้นะคะ กายภาพของเราเนี่ยก็ยังมีการช่วยโดยการดัดดึงข้อต่อด้วยนะคะ โดยการรักษาของเรานะคะ จะมุ่งเน้นเพื่อช่วยลดการอักเสบนะคะ บริเวณข้อต่อรอบๆ แล้วก็เพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการเจ็บไหล่หรือว่ามีข้อไหล่ติดที่เริ่มรบกวนชีวิตประจำวันของเราเนี่ย แนะนำให้เข้ามาตรวจประเมินแล้วก็รักษาก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปจบแล้วมีข้อสงสัย หรือว่าอยากให้ทำคลิปของอาการอื่นๆเนี่ย สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่า inbox เข้ามาทางเพจ The Move Club Clinic ได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ